พี่ขออนุญาตแป๊บนึง
นี่ครับเตรียมทำเตรียมทำโปรไฟล์นะ
อ่ะเดินมาเดินมานี่
อ่ะ
เห็นละ ทีละทีพี่ขออนุญาต
ของเรา ยอดอีทีอ่ะไปไปทำโปรไฟล์ โอ้โห
เชือกไว้ด้านหลังเชือกไว้ด้านหลัง
ฮะ
นี่มันถอดวางบนนี้
เตรียมเตรียมตัวนะวันนี้ดู
อย่าวางกับพื้นเนี่ยเดี๋ยววางเนี่ย
ยอด ยอดอีทีก็
เออไม่ต้องวางกับพื้น
วันนี้หล่อด้วยกันทั้งคู่
เอาเชือกไว้ด้านหลังเอาที่ด้านหน้า
ไม่เคยเจอกันมาก่อนวันนี้ชกเป็นคู่เอก นี่เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือแชมป์ร้อยยี่สิบสองช่องเจ็ดใช่ไหม โอ้อดีตอดีตแชมป์ร้อยยี่สิบสองช่องเจ็ด
หล่อขึ้นแล้ว
หายไปสิบปี
หล่อ
หาย
หายไปนานแล้ว
ชกล่าสุดปีหกสี่นะช่องเจ็ดวันนั้นเจอ
ถอดเสื้อวางบนนั้นเลย
ลำน้ำมูลนะเจอลำน้ำมูล
ถอดเสื้อวางบนนั้นเลย
วันนี้มาเจออีทีเหมือนกันจาก
ถอดเท้าพี่หน่อย
ค่ายเดียวกันนะลำน้ำมูลอีทีคนเดียว ค่ายเดียวกันเลยวันนี้มาชกเป็นคู่เอก
เดี๋ยวนะฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้พี่
วันนี้ยอดยอด ยอดภูไทยกับ ยอดอีทีโอ้โหวันนี้ปากหัวตัวเท่าในอีทีได้ได้ลอยนะ อีทีได้ลอยยอดภูไทยได้เตี้ยเออฮะนี่คือคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะ โอเค เอาเลยพี่เล็กเอาเลย
เออ ขยับมาให้พี่นิดนึง
ฮะ
โอเคพอ อีกทีขยับนิดโอเค
โอ้โหพี่เล็กพร้อม
อ่ะพี่
มือกล้อง
จับมือพี่หน่อยนะ